ถ้าพูดถึงในมุมดีคือว่ามันทำให้มีการพัฒนาคือ จากการที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนักเขียนการ์ตูนเขาจะใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายๆซึ่งส่วนใหญ่นักเขียนการ์ตูนไทยผมก็บอกตรงๆว่า อุปกรณ์เราก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ราคาแพงซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปจากไหนก็ได้พอเริ่มมีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็งานมันก็จะออกมาดูทันสมัยขึ้นแล้วการมีเทคโนโลยีมาช่วยมันเหมือนว่านักเขียนการ์ตูนเพราะนักเขียนการ์ตูนบ้านเราส่วนใหญ่จะทำงานคนเดียวซะเยอะ การมีเทคโนโลยีมาช่วยมันทำให้เหมือนมีคนมาช่วยทำงานเพิ่มเติม มันสะดวกกับการที่ว่าจะต้องไปจ้างมีลูกมือมาทำหลายๆคนถ้าเป็นระบบการ์ตูนอย่างการ์ตูนฝรั่งหรือญี่ปุ่นซึ่งเขาทำลักษณะรูปแบบของธุรกิจอุตสาหกรรมการ์ตูนโดยตรงนั้นเขาจำเป็นต้องจ้างคนมาช่วยในการทำแต่ของเรามันไม่ถึงขนาดนั้น ฉะนั้นการที่มีคอมมีอุปกรณ์ ยุคใหม่มาช่วยเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราก็มีคนมาช่วยทำงานได้แต่ถ้าถามว่า จุดมันก็ไม่น่าเรียกว่าจุดเสียผมว่าจะเป็นจุดที่ว่าสำหรับวงการการ์ตูนไทยคือว่า อย่างแรกเลย ถ้าคนที่ไม่เคยผ่านงานการทำงานด้วยมือมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะเวลาเขาทำงานด้วยอุปกรณ์เนี่ยเขาจะ เหมือนทำงานแล้วมันจะขาดจิตวิญญาณไปนิดนึงมันจะดู ด้อยๆไปนิดนึงเพราะว่าผมก็เคยมีเพื่อนหลายคนที่เขาเคยทำงานมือมาก่อนพอวันหนึ่งเขามาทำงานใช้พวกอุปกรณ์ใช้คอมทำงานเนี่ย งานเขาจะออกมาค่อนข้างดีเพราะว่าเขาเข้าใจพื้นฐานของการทำด้วยมือมาก่อน แล้วก็อย่างที่สองคือ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมก็ยอมรับว่า อย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกเนี่ยนักเขียนสมัยก่อนเป็นงานมือฉะนั้น การลงทุนขั้นเบื้องต้นในการทำงานเนี่ย ไม่สูงนัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ต้องใช้พวกอุปกรณ์เนี่ยคือผมต้องยอมรับว่าคือมันก็ต้องลงทุนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากระเป๋าใครมีตังค์เท่าไหร่ถ้ามีตังค์น้อยก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าต้องใช้แค่ อุปกรณ์ตัวนี้มันคือหลักหมื่นอย่างต่ำเป็นหลักหมื่นเลย ขณะที่ค่าตอบแทนการ์ตูนบ้านเราก็รู้อยู่นะครับว่าก็ไม่ได้สูงมากนักอันนี้มันปัญหาว่าถ้าเขาทำแล้วคุ้มทุนมันก็โอเคถ้าเขาทำไม่คุ้มทุนนี่มันก็ ลำบากนะครับ